ครับสวัสดีครับทุกคนครับก็ วันนี้จะมา นำเสนอครับเป็น มีการดูครับว่า ระหว่างวิทยุ เครื่องเล็กครับของยี่ห้อธานินครับ ระหว่างของแท้กับของเลียนแบบครับ ซึ่งถ้าดูจากภายนอกก็จะ ไม่มีอะไรแตกต่างกันครับ นี่ครับ นี่ครับดูแบบนี้จะไม่รู้เลยครับว่าตัวไหนเป็นของแท้หรือตัวไหนเป็นของเทียมครับ นี่เป็นรูปร่างภายนอกครับ แต่ถ้าเป็นภายในเราจะรู้ครับว่าตัวไหนแท้ครับ นี่ครับ นี่เป็นภายในครับซึ่งจะไม่เหมือนกันครับ ตัวนี้จะเป็นของเทียมครับ ถ้าเป็นของแท้จะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่คือรูปแบบของของแท้ครับ นี่ครับเป็นของเทียมครับของเลียนแบบครับ ซึ่งจะมี ที่ชาร์จแบตเป็นแบบไฟบ้านด้วยครับ ซึ่งจะ ต้องใช้อะแดปเตอร์ครับ จะไม่มีตัวแปลงไฟอยู่ข้างในครับ เราจะต้องใช้อะแดปเตอร์ แปลงไฟจาก 220 เป็น 5 โวลต์ก่อนครับแล้วก็ ถึงจะเอามาเสียบแล้วก็ใช้กับตัวนี้ได้ครับ แต่ตัวนี้ จะไม่มีที่ ใช้ไฟบ้านครับแต่ตัวนี้ผมแต่งขึ้นมาครับ ตัวนี้ผมแต่งขึ้นมาซึ่งสามารถใช้กับ ไฟ 220 โวลต์ได้เลยครับ เพราะมีตัวแปลงไฟอยู่ข้างในครับนี่ผมแต่งครับผมแต่งใช้ อันนี้ครับเป็นของแท้ครับ ของแท้แบบชัดๆครับ อันนี้คือ ของเทียมครับของธรรมดาครับของเลียนแบบครับพูดง่ายๆของเลียนแบบ มันก็คือของปลอมเลยครับพูดง่ายๆครับไม่ใช่เลียนแบบครับเป็นของปลอม ซึ่งจะถ้าดูด้านหน้าแล้วจะไม่มีอะไรแตกต่างกันครับ ครับ รูปร่างจะเหมือนกันทุกอย่างครับ นี่ครับซึ่ง การไปซื้อจะสังเกตได้ง่ายๆครับ ก็ ให้ดู ถ้าเป็นของเทียมครับของเลียนแบบ จะมีรูครับสำหรับ ใช้ไฟบ้านครับ เป็น รูใช้ไฟ 5 โวลต์ครับพูดง่ายๆครับ ต้องแปลงไฟก่อนครับถึงจะเข้ามาเสียบใช้กับตัวนี้ได้ครับ นะครับมีข้อสังเกตอยู่ตัวนี้แหละครับถ้าเป็นของที่มีรูเสียบแบบนี้ก็แสดงว่าเป็นของ ปลอมพูดง่ายๆครับของเลียนแบบครับ ถ้าเป็นของแท้จะไม่มีติดมาครับ ตัวนี้ผม ทำใช้เองครับเป็นใช้ไฟ 220 ครับจะมีตัวแปลงไฟอยู่ข้างในครับ ครับก็คงเอามาฝากกัน ให้ได้รู้กันครับว่า แต่คุณภาพเสียงสู้ของแท้ไม่ได้นะครับ ถ้าเปิด ดูจะรู้เลยครับว่า คุณภาพของลำโพงเป็นยังไงครับคุณภาพเสียงเป็นยังไงครับ ซึ่งอุปกรณ์ในการใช้ก็แตกต่างกันครับ จะมีเป็นอุปกรณ์ตัวเล็กๆเกือบทั้งหมดนะครับของปลอมครับ แต่ถ้าเป็นของแท้จะใช้อุปกรณ์ ซึ่งจะเป็นอุปกรณ์แบบตัวใหญ่ๆครับ คุณภาพเสียงก็จะดีครับ ถ้าเปิดแข่งกันรู้เลยครับว่าตัวไหนเป็นของแท้ของเทียมครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ